ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุค่ะที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งเป็นโครงการครอบครัวอุปถัมภ์ในการสนับสนุนดูแลผู้สูงอายุนะคะ เดือนละ สองพัน ถึง สามพัน บาท และก็โครงการซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งเป็นในส่วนของการเหมาจ่ายนะคะ ในการซ่อมแซมบ้านอยู่ที่ สี่หมื่น บาทต่อหลังค่ะ ซึ่งข่าวนี้นะคะเป็นอย่างไรเป็นแบบไหนผู้สูงอายุจะต้องลงทะเบียนจะต้องมีเงื่อนไขหลักเกณฑ์ในการเข้าร่วมรับสิทธิ์โครงการอย่างไรค่ะล่าสุดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีการช่วยเหลือผู้สูงอายุยากจน ผ่านโครงการเช่นครอบครัวอุปถัมภ์ให้การสนับสนุนดูแลนะคะ เดือนละ สองพัน ถึง สามพัน บาท แล้วก็โครงการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยในลักษณะเหมาจ่ายอยู่ที่ สี่หมื่น บาท และยังมีการช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ฉุกเฉิน และก็สิ่งของที่จำเป็น โดยสามารถติดต่อขอรับสิทธิ์ได้ที่พมจ.ในพื้นที่ของท่าน หรือว่าศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุทั่วประเทศได้นะคะ หรือว่าสอบถามพม.หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เพิ่มเติมได้ล่าสุดค่ะ ประเภทการให้ความช่วยเหลือผู้สูงอายุจากทางพม.สำหรับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุยากจนผ่านโครงการครอบครัวอุปถัมภ์สนับสนุนเงินช่วยเหลือ สองพัน บาท อาจจะมีการพิจารณาให้สูงสุดอยู่ที่ สามพัน บาทสำหรับครอบครัวที่ดูแลผู้สูงอายุยากจนไม่มีผู้ดูแลหรือว่ามีผู้ดูแลแต่ว่าดูแลไม่ไหวค่ะสองก็คือเงินสงเคราะห์รายบุคคลสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่มีผู้ดูแล ไม่มีรายได้หรือว่ารายได้ไม่เพียงพออาจได้รับการช่วยเหลือเป็นรายครั้งครั้งละไม่เกิน หนึ่งพัน บาท สูงสุดอยู่ที่ สาม ครั้งต่อปีหรือว่าเป็นสิ่งของก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ หลักเกณฑ์ในการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะคุณผู้ชมก็จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีฐานะยากจน มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ ไม่มีผู้ดูแลหรือว่ามีผู้ดูแลแต่ไม่สามารถดูแลได้แล้วก็ในส่วนของการช่วยเหลือนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนยื่นคำขอรับสิทธิ์ได้เลย ถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครกรมกิจการผู้สูงอายุ ศูนย์พัฒนาจัดสวัสดิการสังคมดูแลผู้สูงอายุบ้านบางแค หรือว่าจะเป็นต่างจังหวัดสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พมจ.หรือว่าศูนย์พัฒนาโครงการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุสพส.ได้ในพื้นที่ของท่านค่ะ อันนี้คือโครงการดีๆสำหรับการช่วยเหลือผู้สูงอายุผ่านโครงการครอบครัวอุปถัมภ์ให้เงินสนับสนุนดูแลผู้สูงอายุเดือนละ สองพัน ถึง สามพัน บาท แบบมีเงื่อนไขนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ